กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ ซึ่งการดำเนินพิธีนะในเรื่องราวเกี่ยวกับการเปิดใช้โทรเลขระหว่างประเทศเนี่ยครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีพระราชหัตถเลขาที่ส่งไปถึงข้าหลวงไซ่ง่อนมีความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินสยาม ถึงท่านมองซิเออร์ทอมสันคอเวอร์เนอร์เมืองยวน บัดนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ประเทศสยามได้ติดต่อกับทั้งโลก ด้วยสายโทรเลขโดย engineer ช่างฝรั่งเศสได้ช่วยทำนะครับ กรุงสยามขอแสดงความขอบคุณต่อกรุงฝรั่งเศส และสำแดงไมตรี เราขอให้ท่านรับพรส่วนตัวท่านเอง และขอให้แจ้งความถึงท่าน เอ่อ president ด้วยนะ president ก็น่าจะเป็น president นะ ประธานาธิบดีนะ ขอให้สายโทรเลขนี้จงถาวรอยู่ชั่วกาลนาน และเป็นที่คำนำคำซึ่งเป็นความรักใคร่ไมตรีในระหว่างกรุงสยามกับกรุงฝรั่งเศสทุกๆปีไป พระบรมมหาราชวังกรุงเทพณวันสองเดือนสี่ขึ้นสิบสองค่ำปีมะแมเบญจศกหนึ่งสองสี่ห้านะอันนี้ก็เป็นบทเอ่อเป็นพระราชหัตถเลขาที่เขียนไปถึงไส้ง่อนนั่นเองนะว่าก็ประมาณว่าขอขอบคุณนะครับที่ฝรั่งเศสมาช่วยวางเสาโทรเลขให้เสร็จเรียบร้อยประมาณนั้นนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ